สวัสดีครับ อยู่กับผม ArtemisNG นะครับ ซึ่ง วันนี้เราอยู่ในเกม One Punch Man กันอีกเช่นเคยกับเซิร์ฟ 688 ของเราตลอดไป ซึ่ง เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์มันมีการ แบบประลองศึกดวลทวยเทพ เซิร์ฟ 687 มีแต่ทวยเทพ สู้ไม่ไหว ผมสู้ไม่ไหวจริงๆ เอาจริง คุณพุดดิ้งก็น่ากลัว speed เร็วกว่าผมนิดนึง แต่ตอนนี้ผมอาจจะ speed ช้ากว่าหลายคนละ เพราะว่าผม ลดของโซนิก นี่เดี๋ยวจะให้ดู คือโซนิกผมย่อยดาวชุดเกราะมันอะจากเมื่อวาน 637 เนาะ ก็จะเหลือแค่ 618 เพราะว่าผมย่อยตัวนี้ไปอัพให้กาโร่เนื่องจากผมเพิ่งปลดทักษะ หน้า 2 ของกาโร่มา เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนทีหลัง ชิ้นที่ 3 ของกาโร่ในแผ่นที่หน้าที่ 2 นี้ผมจะใส่เป็น ต้านทานคีเนื่องจากมันดีต่อกาโร่นะสำหรับต้านทานคี โอกาสถูก critical ลดลงตั้ง ถ้าเวล 5 เวล 5 เท่าไหร่ เวล 5 อู้ 15% เลยนะ ไม่ธรรมดาเลย 15% นะ ตั้ง 15% นะ คือมัน จะช่วยกาโร่ได้เยอะ ส่วน คมดาบเดี๋ยวจะไปใส่ให้ยุงเหมือนเดิม เพราะว่าสับของนิดหน่อย ไม่เป็นไร อันนี้ว่ากันได้ ส่วนตอนนี้ก็คือ เราจะรอลุ้นกันอย่างเดียวว่า ระหว่างคุณพุดดิ้งกับคุณบี ใครจะชนะ แต่เหมือน คุณบีจะอยู่ top 1ของเซิร์ฟเขานะ ที่เป็น PVP ลานประลอง นี่ไง top 1ส่วนคุณพุดดิ้ง top 2ป่ะ ใช่ top 2ก็น่ากลัวคู่ ส่วนเซิร์ฟ 688 น่ากลัวก็จะมีนี่ คนนี้ เวียดนาม AN10 อะไรเนี่ย แล้วก็คุณเวียดนาม TH HTD คนนี้ก็น่ากลัวพอตัว ขอใช้ชื่อย่อแล้วกันคุณโย คุณโย คุณโย ตัวหน้าโย คุณโยก็นิดหน่อยก็พอสู้ได้ อังเคิลผมสู้ไม่ได้เลย IQ 300 ผมพอสู้ได้ อ่ะ ง่ายๆที่น่ากลัวก็มีแค่2คนเนี้ย top ประมาณน่ากลัวจริงๆก็จะมีประมาณ top ตั้งแต่ 6 ตั้งแต่คน เวียดนาม HTD ถึงคุณพุดดิ้ง นี่คือน่ากลัวสำหรับผมละ คุณบีเป็นคนที่ speed เร็วสุดๆที่ผมเคยเจอแล้ว ขนาดมีครั้งหนึ่งผมเคยยัด speed โซนิกไปถึง640 กว่าๆคุณบียังแซงอะ แล้วคุณพุดดิ้งตอนนั้นเหมือนจะช้ากว่าผมนะ 640 ก็น่าจะอยู่ rate นั้นแหละคุณพุดดิ้ง ซึ่งน่ากลัวนะ ไม่ใช่ไม่น่ากลัว แต่ว่าผมแค่ไหมไม่ เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้ก็โอเคแล้วสำหรับผม เราจะไม่ค่อยซีเรียส ตรงนี้สักเท่าไหร่ อัปเดต ID กันหน่อยนะครับ ซึ่ง อันดับพลังของผมอยู่ที่อันดับที่3เหมือนเดิม อันดับผ่านด่านอยู่ที่อันดับที่32ยังไม่ได้ปะยังไม่ได้ไต่อะไรขี้เกียจ อันดับตัวละครของผมจะอยู่ที่อันดับที่2กาโร่ก็เพิ่มมานิดหน่อยเพราะว่าเลือดจากเมื่อวาน2,900,000ตอนนี้ก็เป็น300,000 3,200,000มันเป็นเพราะ ตัว ศูนย์กัน เนื่องจากผมไปรีไปรีมา ชิปศูนย์กันมันจะหมดก่อนก็เลยหยุดที่ HP สีน้ำเงิน ส่วน ยังไงก็ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็เรื่อยๆอ่ะ ถ้ากาโร่อ่ะ เพราะ กาโร่ผมยังไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อ่ะ อาทิตย์หน้าอยากให้มันถึง3ล้าน แต่ก็ไม่รู้จะถึงไหม จะลองพยายามดู ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเฮาส์กันหน่อย ซึ่งในเฮาส์ผม ฟิกเกอร์ผมเพิ่งปลดถึงด่านที่11 เพราะว่าตัวละครเพิ่ง5ดาวแค่3ตัว เดี๋ยว จะทยอยปลดเรื่อยๆ ส่วน ห้องวิจัย ของคอเจนอสเจนอสของผมจะอยู่แค่เวล4ยังไม่ได้อัพอะไรมาก คอบอมอยู่เวล3เกียโรเวล3จีนัสเวล2บาคุซัน เวล1แล้วก็พี่ซอมเวล1พื้นฐานอันนี้ก็ยังไม่ได้ปลด กุญแจยังไม่มาขาย รอกุญแจมาขายจะปลดเอา ต่อไปคือร้าน ทำเค้กฉลองกิจกรรม ซึ่งสำหรับสายฟรี ตรงๆเลยควรแรกอันนี้ หีบเลือกกลยุทธ์ของดีของจำเป็น ผมแนะนำให้เอามาเป็น ผมแลกมาแล้วแหละ เพราะผมเพิ่งได้ อันนี้สุดไว รองเท้าสุดไว ได้มาแล้วอัพดาวให้มันเลย คือมันจะได้ประมาณ 5% ถ้าอัพครบทุกอันนะ แล้วก็เอาไปใส่ให้ฝั่งปีศาจ หรือจะสลับมาใส่ให้อาวุธก็ได้ แต่ผมจะใส่ปีศาจไปเลย ยังไงโซนิกก็ได้อยู่แล้ว ส่วนอันนี้โคมไฟ เนื่องจากเพิ่งมาได้วันกว่าๆหรือเปล่า วันหรือ2วันนี่แหละ จำไม่ได้ วัน เพิ่งมาเมื่อวานเนาะ วันนี้ก็วันที่2แล้ว โคมไฟสำหรับสายฟรี สายฟรีสามารถทำจนถึง ปลดเอาหินพัฒนาได้นะ คือเมื่อวานผมสุ่มไปแค่ 10ประมาณ13ครั้งแล้วก็ครบ200เลยเพราะว่า โชคดีหน่อยได้อันนี้มา นี่ ได้50มาก็แลกของหินพัฒนาฮีโร่มาเลย ตอนนี้ผมเก็บแลกกุญแจอยู่เพราะผมต้องการกุญแจเอามารีการ์ด buff การ์ด buff ผมเป็น คนที่สุ่มแล้วการ์ด buff เกลือสุดๆเท่าที่เคยเจอมาแล้ว ไม่เชื่อดู เนี่ย ของคุณเวียดนาม HTD เนี่ย การ์ด buff โซนิกเขายัง โบนัส speed 2แถว คุณเวียดนาม A10 เนี่ย โซนิกเขาก็เท่าไหร่639ดู เขาก็2แถว แล้วตัดมาที่ผมดิ แถวเดียว ดูแค่แถวเดียวผมเป็นคนที่ เกลือเรื่องโบนัส speed สุดๆแล้ว แล้วก็โบนัส HP รีให้กาโร่จนแบบท้อ โคตรท้อไม่ได้เลยได้แต่โบนัสต่อสู้กับอัตราต้านทานมาทำไม ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น คือไม่ค่อยอยากได้อัตราต้านทาน ส่วนรูนก็เหมือนเดิมยังไม่ปลดอะไร ตัวของการ์ดอัพดาว ก็ มีอยู่203ใบถามว่าจะยังไงดีจะสุ่มไหมจะเก็บไว้ให้ครบ400ถึง600ไหมค่อยสุ่ม ไหมสุ่มเลยก็ ร้อนการ์ด buff อันนี้ร้อนจริงๆการ์ด buff การ์ดอัพดาวร้อนจริงๆร้อนแบบ มากๆคือ จะทำมันก็ไม่สุดไงการ์ดอัพดาวไม่มีเลยดูสิ ผมต้องการให้อะไร เสื้อของกาโร่อะ อุปกรณ์กาโร่อะ ถึง3ดาวแล้วก็โซนิกให้มันถึง4ดาว ทุกอันพยายามอยู่ แล้วก็ยุงเหมือนกันยุงเนี่ยผมต้องการอันเนี้ยให้ปลด2ดาว ทั้งหมด4อัน เพื่อที่จะอัพพลังมันให้ตันๆจริงๆ ยังขาดเพิ่มเติมอีกก็คือนี่ ของ Hellfire Flame ซับ ทักษะก็ยังไม่ได้ปลด ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้ ส่วน ศึกดวลทวยเทพเดี๋ยววันนี้ตอนทุ่มหนึ่ง ผมจะมาอัดคลิปให้ดู ผมบอกเลยน่าจะมัน แน่ๆ แล้วก็ arena นี้ผมกำลังดันอยู่นะ ผมว่าผมอาจจะดันให้ถึงติด top 10 ถ้าสู้เขาได้นะ ผมก็จะดัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เราเน้นชิล เน้นชิล เน้นเล่นยาวๆ ก็ส่วนเวลก็อีกประมาณสัก 3-4 วันก็น่าจะปลดเวล 80 แล้ว ส่วนเวล 80 ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ทำ ก็น่าจะมีให้ทำอีกทีก็ตอนเวล 85 กับ 90 เลย ก็มีแค่นี้ แล้วก็ กิจกรรมเทศกาลคาร์นิวัลก็ ไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือแค่ให้แลกของ ใครยังไม่แลกก็อย่าลืมไปแลกนะครับ ก็ของดีเนาะ แต่ละอันก็คือต้องใช้หมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ